ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นพิธีอันสำคัญของเราแล้วนะคะจะเป็นพิธีปฏิญาณตนมอบตัวเป็นศิษย์นะคะ ก่อนที่จะได้กราบนิมนต์ท่านพระครูบดีการังสีมันนะคะมานำกล่าวคำปฏิญาณตนมอบตัวเป็นศิษย์นะคะใครขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนนักศึกษานะคะที่ได้เป็นตัวแทนถือพานธูปเทียนแพนะคะจำนวนสองท่านนะคะได้แก่คุณเจษฎาอยู่สุขนะคะจากสาขาศูนย์วัดธรรมมงคลนะคะและคุณจริยาพรเลิศสุรภักดีนะคะจากสาขาหนึ่งสี่ห้าวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมค่ะ ขอเรียนเชิญออกมายืนหน้ารูป ค่ะด้านหน้านี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งวางนะคะ และในลำดับต่อไปนะคะจะให้ขอกราบนิมนต์ท่าน พระครูใบดีการังสีมันนะคะติสวโรได้โปรดเมตตานำกล่าวคำปฏิญาณตนมอบตัวเป็นศิษย์ค่ะขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ค่ะ
มันติสวโรขอโอกาสดำเนินการมอบตัวเป็นศิษย์ครับ ในการฝึกอบรมหลักสูตรครูสมาธินั้นผู้ที่เข้าฝึกอบรมควรได้รับการแสดงตนเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ตามระเบียบที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมา ดังธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณ เมื่อผู้ใดต้องการจะไปศึกษาณสำนักใดก็ต้องเตรียมเครื่องสักการะเข้าไปหา พร้อมทั้งกล่าววาจามอบตัวเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันให้เรียบร้อยก่อน เพื่ออาจารย์และศิษย์ได้ทำหน้าที่อย่างสบายใจ เมื่ออาจารย์และศิษย์ได้กล่าววาจายอมรับซึ่งกันและกันแล้ว อาจารย์ก็จะแนะนำพร่ำสอนตักเตือนได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้ศิษย์ได้รับความรู้อย่างเต็มความสามารถ จนกว่าศิษย์คนดีมีคุณธรรมและคุณภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป ส่วนศิษย์ก็จะเชื่อฟังทั้งยอมรับคำแนะนำพร่ำสอน ว่ากล่าวตักเตือนด้วยความเต็มใจ พร้อมทั้งปฏิบัติรับใช้ด้วยความยินดีเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณท่าน จะทำให้ศิษย์กับอาจารย์เกิดความรักเมตตาปรารถนาดีต่อกัน กลายเป็นความผูกพันระหว่างศิษย์อาจารย์ดังคำกล่าวขานว่าศิษย์มีครูณสถาบันพลังจิตานุภาพนี้ จึงยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติโบราณนั้นไว้ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่ดีเช่นนี้ให้คงอยู่คู่โลกไปอีกนาน ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ได้โปรดทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์แก่ผู้เข้าฝึกอบรมครูสมาธิด้วยเถิด ผู้เข้าฝึกอบรมจะทำหน้าที่เป็นศิษย์ที่ดีของพระอาจารย์ต่อไป ตั้งใจเนาะ กล่าวคำบูชา กล่าวนโมสามจบพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธ อาจาริโย เมพันเต โหหิ อายสมโต นิสายะ วัจฉามิ อาจาริโย เมพันเต โหหิ อายสมโต นิสายะ วัจฉามิ อาจาริโย เมพันเต โหหิ อายสมโต ยะ วัจฉามิ ขอท่านพึงเป็นอาจารย์ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด จะอยู่รับโอวาทจากท่าน
โอปายิกัง
ท่านกล่าวคำว่าสาธุพันเต สาธุเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
อสาธิเกนะสัมปาเทเห
สาธุพันเต อัจฉตเคธานิ อาจาริโย ไมหังภาโอ อหัมปี อาจาริยสภาโล อัจฉ อาจาริโย ไมหังพาโล อหัมปี อาจาริยสภาโล อัจฉตเคธานิ อาจาริโย ไมหังพาโล อหัมปี อาจาริยสภาโล ตั้งแต่วันนี้ไป ขอให้ท่าน ได้โปรดทำหน้าที่ เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้ข้าพเจ้า ก็จะทำหน้าที่ เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ ขอตัวแทนวางพานสักการะเนาะ ท่านกล่าวสาธุพร้อมกัน สา ธุ ท่านครับ สา ธุ
ขอเชิญตัวแทนกลับ ที่ก่อนนะคะค่ะกราบขอบพระคุณท่านพระครูบดีการังสิมันนะคะสูงค่ะและในลำดับถัดไปนะคะให้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นฤมิตปรีดาวิภาสผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาวัดธรรมมงคล กล่าวคำปฏิญาณค่ะ
คำสัตย์ปฏิญาณนักศึกษาครูสมาธิสถาบันจิตตานุภาพ ขอเชิญทุกท่านกล่าวตาม ข้าพเจ้า จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้า จะมีเมตตาต่อกัน ข้อที่สอง ข้าพเจ้า จะมีความสามัคคีกัน ข้อที่สาม ข้าพเจ้า จะให้อภัยซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด
จะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
ค่ะขณะนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่งลงได้นะคะ
นั่งลงค่ะเชิญค่ะขอเชิญทุกท่านนั่งลงนะคะ
ค่ะพิธีการในลำดับไปนะคะเราจะได้รับฟังนะคะความรู้สึกจากรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ห้าสิบที่ได้เรียนจบไปแล้วนะ จำนวนสองท่านนะคะที่จะได้มา แสดงความรู้สึกนะคะหลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะคะจบไปแล้วนะคะมีความรู้สึกอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะโดยให้เวลาท่านละสามนาทีนะคะ สำหรับท่านแรกนะคะขอเชิญคุณสุพิศรานะคะคุณนิติสารจากสาขาวัดธรรมมงคลนะคะภาคจันทร์ถึงศุกร์ค่ะขอเชิญค่ะ
ขอน้อมถวายความระลึกถึง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร กราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม พระอาจารย์มหาสุพลขันติพโล กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีผู้ดูแลสาขา คณาจารย์ คณะพี่เลี้ยง และนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิศราคุณนิติสาร ตัวแทนนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบ ภาคจันทร์ศุกร์ค่ะ ขอโอกาสในการกล่าวแสดงความรู้สึกในวันนี้นะคะ สาเหตุที่ได้มาเรียนครูสมาธิ เกิดจากการที่ดิฉันเนี่ยได้เห็นคนใกล้ตัวค่ะ เข้ามาเรียนก่อน แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เขามีความสุขมากขึ้น มีความร่าเริงสดใสมากขึ้น รวมถึงการได้ทราบข่าวจากพระอาจารย์ที่รู้จักนะคะ ที่ได้ประชาสัมพันธ์ว่าการ หลักสูตรครูสมาธิเนี่ยได้เริ่มเปิดการสอนแล้ว ในตอนแรกดิฉันเองก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ตัวเองเชื่อว่าการที่จะเรียนจนตลอดรอดฝั่งจนครบหกเดือนได้เนี่ยมาจากการที่ดิฉันเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็ความเต็มใจที่จะมาเรียนจริงๆ ดังนั้นดิฉันเลยใช้เวลาในการตัดสินใจนานพอสมควรเลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งคงจะเป็นเวลาที่ใช่จริงๆนะคะ ดิฉันเนี่ยก็เดินผ่านโต๊ะลงทะเบียนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดิฉันเห็นทอฟฟี่น่าทานมากๆเลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะไปสมัครอะไรหรอกค่ะ คิดว่าจะทำเป็นเดินไปถามแล้วก็ไปทานทอฟฟี่เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าเมื่อได้เดินเข้าไปแล้วนะนะคะ ก็ได้เจอรุ่นพี่ท่านหนึ่งค่ะ ที่เห็นแล้วรู้สึกประทับใจมากๆ มีออร่ามากๆ นี่น่าเชื่อว่าเกิดจากการที่เขาตั้งใจปฏิบัติสมาธิ จุดนั้นเองก็ทำให้น่าตัดสินใจค่ะว่านีน่าจะเรียนครูสมาธิ ซึ่งนั่นก็เป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครพอดีค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาเรียนนะคะ เคยได้มีโอกาสทำสมาธิมาบ้างแล้ว เพราะว่าโรงเรียนบ้านวัดอยู่ใกล้กัน พระอาจารย์หลายท่านที่นี่นะคะ ก็เคยได้เข้าไปสอนที่โรงเรียน รวมถึงพระอาจารย์หลวงพ่อก็ได้ไปวางหลักสูตรนั่งสมาธิตั้งแต่นีน่ายังเป็นเด็กอนุบาลเลยค่ะ แต่พอโตขึ้นได้นำวิชาสมาธิไปปฏิบัติเอง บางครั้งก็ลืมแนวทางไปค่ะ ว่าจะต้องปฏิบัติสมาธินานเท่าไหร่ แล้วก็ได้ประสบกับปัญหาที่ว่าทำไมปฏิบัติสมาธิเยอะ แต่กลับรู้สึกว่าเหนื่อยล้า แล้วบางทีก็รู้สึกว่าไม่สามารถปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอได้
เรียนนักเรียนนักศึกษาให้ทราบนะคะขณะนี้ท่านกำลังชมนะคะ
จนเมื่อเข้ามาเรียนค่ะเลยได้พบคำตอบว่าการนั่งสมาธิที่นานเกินไป
การแสดงความรู้สึก
ก็ทำให้เกิดการสูบกินพลังจิตได้
ของรุ่นห้าสิบอยู่นะคะ
หรือถ้าเรานั่งน้อยเกินไปก็ทำให้ไม่พอใช้กับชีวิตประจำวัน ทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าได้ค่ะ ความสุดโต่งทั้งสองทางนี้นะคะทำให้การปฏิบัติสมาธิของนีน่าเนี่ยไม่เกิดความสม่ำเสมอค่ะ แต่สิ่งที่ได้รับจากหลักสูตรนี้เลยก็คือ การที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้สร้างหลักสูตรสร้างแนวทางที่ปฏิบัติได้อย่างพอดีพอดีค่ะ พอดีพอดีที่หลวงพ่อว่าก็คือนั่งสมาธิสามสิบนาทีเดินจงกรมสามสิบนาทีหรือถ้าใครเป็นคนเบื่อง่ายอยากจะสลับไปทำหลักสูตรอื่นวันละสิบห้านาทีบ้างก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยค่ะ หลังจากที่เรียนจบครูสมาธินี้ไปแล้วนะคะ ส่วนตัวก็ยังไม่ได้แนะนำใคร เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการเจอการ hard sell แบบที่คน hard sell ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ มีการมานำเสนอแล้วลีน่าเองก็รู้สึกค่อนข้างอึดอัดค่ะ หลายๆคนที่เป็นคนรอบตัวเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีจากการ hard sell นี้นะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยปิดกั้นตัวเองค่ะนีน่ามองว่าหลังจากที่น่าได้เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ ที่คนรอบตัวของนีน่าปิดกั้นตัวเอง เพียงเพราะ การนำเสนอของคน รอบๆตัวเนี่ย ยังไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่น่าสนใจน่าจูงใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยนีน่าก็เลยคิดว่าส่วนตัวที่ได้เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ประทับใจในหลักสูตรนี้มากๆ เลยพยายามที่จะปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอให้เกิดผลลัพธ์ให้มากที่สุด เพื่อหวังว่าจะพอเป็นแบบอย่างเป็นแนวทาง ให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นอื่น ๆ หรือคนอื่น ๆ ที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสมาเรียนหลักสูตรนี้ได้เข้ามาเรียนค่ะ สุดท้ายนี้อยากขอขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อที่สร้างหลักสูตรที่พอดีพอดีในการปฏิบัตินี้ขึ้นนะคะ ขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อที่สร้างกลุ่มนักเรียน ที่ทำให้เราสามารถมาฝึกปฏิบัติที่วัด เพราะว่าการที่เราฝึกปฏิบัติเองในบ้าน แล้วพลังจิตของเรายังไม่ค่อยเข้มแข็งเนี่ย มันจะทำได้ยาก แต่การมีพลังจิตของส่วนรวมมาช่วยเกื้อหนุนเนี่ย มันช่วยเราได้มากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังขอขอบคุณคณาจารย์ คณะพี่เลี้ยงนะคะ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกตลอดระยะเวลาการเรียน หก เดือนที่ผ่านมา รวมถึงขอขอบคุณพี่ๆที่อยู่แผนกห้องน้ำนะคะ รวมถึงขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆที่อำนวยความสะดวกในการที่มาเรียนในการปฏิบัติจนจบหลักสูตรค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ อยากขอบคุณตัวเองที่เอาชนะทุกความท้าทายทางใจ จนเรียนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้านีน่าได้ล่วงเกินหรือผิดพลาดประการใดตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ นีน่าก็ขอขมาทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
นะคะ
นะคะว่า
เรียกว่าได้เข้ามาเรียนนะคะในวัยที่ยังน้อย
เขามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตอนที่นักศึกษาเรียน
มาด้วยความตั้งใจหรือไม่หรือมาเพราะทอฟฟี่น่าทาน
ตอนช่วงใกล้ๆจะจบเนี่ยนักศึกษาก็ จะได้กล่าวแสดงความรู้สึกทุกคนด้วยนะคะดูดูตรงนี้เป็นตัวอย่าง
ไม่ใช่นะคะเรียกว่าถึงเวลาของท่านแล้วนั่นเองนะคะขอสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ
เหมือนเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะกล่าวแสดงความรู้สึกได้ดีมากนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่สองนะคะคือคุณพุทธพรนะคะพิทักษ์เมธีสกุลค่ะจากสาขาวัดธรรมมงคลเช่นกันนะคะแต่เป็นภาคเสาร์อาทิตย์ค่ะขอเชิญค่ะ
ขอน้อมถวายความระลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโร กราบนมัสการท่านเจ้าพระคุณพระราชปัญญาวชิโรดม พระอาจารย์มหาสุพลขันติพโล กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีผู้ดูแลสาขาคณะพี่เลี้ยง และนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อพุทธพรพิทักษ์เมธีสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมุยค่ะ เป็นนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบ สาขาวัดธรรมมงคลภาคเสาร์อาทิตย์ค่ะ สาเหตุที่ได้มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ คือเมื่อปีที่แล้วได้เกิดเหตุการณ์ว่าดิฉันป่วย มีความภาวะความเครียดสูง ไม่สามารถไปทำงานได้ ณ วันที่ไปโรงพยาบาลค่ะ กับแม่ได้พานั่งสมาธิที่มา มาวัดธรรมมงคล เพื่อที่จะมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิตอนแรกดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ หก เดือน เราสามารถนั่งสมาธิอยู่ได้ที่บ้าน หรือไม่ก็สวดมนต์อยู่ที่บ้าน ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเรียนถึงวัดธรรมมงคล หก เดือน ได้มีการโต้เถียงกันที่ โต๊ะสมัครเรียน แม่ก็บอกว่าถ้าหมุยเรียนสามารถมาเรียนได้ หก เดือน แม่จะเลี้ยงข้าวขาหมูทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ได้เรียบเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าณวันที่มาเรียนวันแรก ดิฉันได้รู้สึกประทับใจมาก คือการที่เราสวดมนต์อยู่ที่บ้าน และนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ย มันแตกต่างกับแตกต่างกับการมาเรียนที่วัด การมาเรียนที่วัดนั้น การได้นั่งสมาธิที่วัด สามสิบ นาทีมันกลายเป็นเรื่องง่ายเลย ถ้าเทียบกับการที่ทำที่บ้าน ซึ่งดิฉันก็เลยติดใจตั้งแต่วันนั้น ก็เลยไม่เคยไม่เคยขาดเรียนเลย ที่ขาดเรียนไปก็คือวันตรุษจีน ซึ่งดิฉันได้เป็น เอ่อ เป็นคนจีน ก็เลยได้หยุดเรียนไป เอ่อ ก่อนและหลังเรียนสมาธิรู้สึกอย่างไรบ้าง ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะเป็นผู้นำมากขึ้น ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นหัวหน้าได้ ก็เป็นได้ ลูกน้องมาปรึกษาปัญหา ก็สามารถที่จะตอบปัญหาลูกน้องได้ทุกคน และก็มีความยุติธรรมมากขึ้นมีสติในการพิจารณาว่าลูกน้อง มาช่วยมา ปรึกษาปัญหาเรา เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยที่เราไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ถามว่าหลังจากเรียนหลักสูตรแล้วแนะนำใครบ้าง ตอนนี้ยังไม่ได้แนะนำใคร แต่ถ้าถามว่าระหว่างเรียนได้มีแนะนำใครไหม อ่า มีรุ่นพี่เดวิดครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบเก้า ช่วยแนะนำให้สามีดิฉันไปเรียนวิทันตศาสตร์สมาธิเนื่องจากว่าสามีทำงานวันเสาร์ก็เลยไม่สะดวกที่จะมาเรียนครูสมาธิที่นี่ แล้วสุดท้ายอยากขอบคุณใคร ก็ต้องอยากตอบกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ ที่ได้สร้างตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมาทำให้รู้ว่าการเรียนด้วยตัวเองกับการเรียนโดยมีครูบาอาจารย์มันต่างกันมาก จากก่อนหน้านี้ไม่เคยเข้าใจเลยว่าวิปัสสนามันคืออะไร แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ อยากขอบอยากกราบพระคุณมากค่ะ และขอและขอขอบคุณแม่ที่ทำให้มาเรียนหลักสูตรนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ